หมกปิดซื้อ ผักกะผักหอมกับหอมแดงโลด ตัวนี้ข้าวโพด เสือหลายๆตามได้ซอยหัวข่าเสือลาบหมู แซ่บได้ หมู อ่าทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดียามเช้าๆยามเช้ามื้อนี้สิได้เข้าในเมืองทุกคนเลย อืมไปเฮิรนพระบ้านดองพุ่นละมื้อนี้นะ อืมเฮาสิได้ขี่รถจักรไป ไปเอาเครื่องพระเจ้าพระเครื่องมาใหม่แล้วก็มีเป็นของอยู่ของกินกบเนี่ยทุกคนเลยเอามาเฮิรนไม่เท่า ไม่เท่าเป็น เป็นร้อยไปบ่ได้แล้วก็เจ้าซื้อของกินอยู่พุ่นล่ะ ไปเอามาเพิ่นนะ ไป ติดตามไปเบิ่งเดียว อืมความซี่นี่ได้มื้อนี้ จะความใดจะเปิดเอาเฮา อืมชาวบ้านก็จะเอา ไปหน้าเซลเซล โอ้หนำก็ยังหลายเลย นะ เออ ปอตัว เลิกเนาะน้ำไม่เนาะ เฮ็ดไปสร้างกินบ่นี่นะ กินน้ำมันนี่ เพอหุ่นก็รอ ทางขี้ตมนะมันทุกคนเลย อย่าน้ำขี้ตมโอ้น้ำเสกินี่ แต่น้ำไหลกูน่ะไปไม่ได้น้ำจะซัดรถเลย ว่าน้ำแห้งนะ ตั้งแต่เฮ็ดแล้วแล้วหาก็มาเที่ยวมื้อนี้ แต่ข้าวน้ำลายนี่ ชาวบ้านเขาก็เที่ยวไปให้ไปหน้าเซลเซล ไปเฮาจะได้เดินทางต่อโอ้ไกลเติบทุกคนเลยไปนี่ ไปหาบ้านผู้บ้านดองกัน เออใครได้สูงนี่มันก็ผลก็เศร้าตกกระโดดเติบเลย ทางก็ถือว่า โบกนองก็จนจะแห้งหมด เข้าไปทางกุจานไป ทางกุจานแล้วก็ลงมาทางพี่เลย สิมาได้บ่ทางบ้านบ่ไก่บ้านน้องเป็ดพี่แหละ หากฮอดบ้านบ่ถำบ้านกุทิศนี่นะทุกคนเลย กว้างเลยบ้านนี่ก็ สองร้อยสามร้อยหลังคาเฮิรนไปแล้ว เพิ่มมาทำอยู่แคมทางนี่แหละ ส่วนหลายบ่ทำเพิ่นจะนอนอยู่หน้าเลย เลยเฮิรนเพิ่น โอ้เข้าหน้าแถวนี้งามขนาดเลยทุกคนเลยโอ้ ทางแดงก็จนเป็นโบกเป็นขุมหมด ฝนลงหลาย จะได้ฝนลงไอ้นี่แห้งไปไม่ได้เลยแถวนี้ก็เข้าในเมือง อ่าจะอ่อนแต่ เมื่อนี้สุดหลายชาวบ้านเพิ่นก็ เข้าไปในเมืองทุกคนเลยหาซื้อเครื่องข้าวต้มข้าวนมแล้วก็ผลไม้ เออมาใส่บาตรมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ เออสิฮอดห่อข้าวประดับประดิน มื้ออื่น มื้อฮื้อก็สิก่อนบาตรจะนำ มื้อนี้เขาก็สิเฮ็ดข้าวต้มข้าวนมไว้ มื้อนี้ก็ถือว่าชาวบ้านเขาไปหาใบตองใบอันนั้นนะ มาห่อข้าวต้มข้าวนม เออส่วนหลายบางคนก็ลงไปเอาอยู่ในมือมาไม้มาเตาะไปเลยหลาย บ้านเขากำลังลงมาหลายมื้อนี้ลงเมืองนะ เจ้าขายเครื่องตามทางให้หลายขนาดเลย ไก่จะหอนเมืองเลยทุกคนเลย โอ้เจ้าเฮ็ดใหม่ หากันแล้วมือพร้อมโคเซ่บ้านเฮาเนี่ยตัวนี้นะ เข้าในเมืองบ้านนี้ เมืองอาจจะพร เรือบ้านนากุจาน แต่ก่อนนะเป็น บ้านบ้านนากุจานแต่ตอนนี้เขาตั้งเป็นเมืองเมืองอาจสะพร ทางดำก็มาฮอดนี้ทุกคนได้ได้น้อยเดียวนี่ อยู่ในตัวเมืองนี่เท่านั้นแหละทางดำกัน มานี่แวะตัดผมก็ทุกคนเลย ร้านตัดผม ยาแล้วสิไปเฮินพพันดองเลย หักฮอนเมืองอาจจะพร หานนี้คนตัดดุ คนตัดหลายลูกค้าก็หลายเลย ตัดผมแล้วได้ไปต่อทุกคนเลยไปผู้แลดงเห็นผู้ แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่เลย กุจานตัวนี้ ใครแด่มีทางดำบ้านี่ ถ้าเฮากลับแล้วสิกลับไปอัน โอ้ มือทางบ้านบ่ไกลเลยพอมือได้อยู่แล้วสูงนี่มันก็แดดหึงแหละ วันนี้แดดขนาดเลยทุกคนเลย แดดฮ้อนคือฝนสิตกนี่สีเอาเอาเลยวันนี้นะท้องฟ้าก็เมฆตั้งสอขึ้นมา ใกล้จะฮอดดงเห็นเลยทุกคนเลย ทางแวะพ้นพาง แหมฮอดทางดงเห็นแล้วบัดนี้ แต่ดงเห็นไปอันบ้านบ้านดองก็ถือว่า สำหรับตอนนี้ไปหากุจาดทุกคนเลยทางแวะดงเห็นนี่ไปหากุจาด ถือว่าไกลเติบ อ่ารถหลายเลย รถติดแถวนี้ ตลาดดงเห็น ตัวนี้เป็นโคเซ เซชุมพรบ้านเฮาแล้วทุกคนเลยไหลมาตกพี่ นี่เขาเฮ็ดทางคักเลยอยู่พี่นะ ฮอดทางแหวเมืองสุนทุกคนเลยใกล้จะมาเดินประบ้านดองเลย เฮ็ดภาษานี่
เฮ็ดขนม
ขนม ขนมปะคือลุมกระทุนก็ได้ บ่
อืม
อืมเพิ่นไปแต่แซ่บก็ได้นี่
ยังบ่ได้ชุกนะ
เชื่อพอเด้
พอไปป้า
ไปป้าท่านมาอยู่
ยัง
วิทย์บุญมาแล้วเนาะ จะถูกว่าวิทย์บุญ นี่คือกัน เอามือทุกคนเลยมีกบเนี่ย ตัวนี้จะเลยแล้วอยู่นี่มาไหมบ่
ไม้ซีนแล้วก็พักงาคาไก่
ไปซ่ามือเลยจ้า
ป้า เป็นลูกไอ้ลูก
<laughs> มีเป็นกับมือเป็นเพอ มือเขาจะได้มือเด้อพี่ทุกคนเลย บ้านเบา ไก่บ้านเฮยเด้อ ทางเนี้ยเดี๋ยวก็จะเอาทางนี้นะ มือทางเนี้ยเนี้ยทุกคนเลยและรถไฟไม่ได้แถวนี้แถวนี้นะ เป็นทางแดงตะลุบตุบต่อโอ้ดีแต่มันนี่เป็นขี้ตม เอามือลองเบิ่งมันสีเป็นอะไรมันสีหยะบ่ กระซ้ำนี้จะพอไปได้อยู่ ใครได้มันทางแห้งทางอนาพลเศร้าตกหลายมือเลย ทางนี้รถก็มีคอยลายไปเลยทุกคนเลย เพราะว่ามันทางเนี้ยแล้วก็บ้านก็ห้างเดียวแถวนี้นะ ทางก็เปลี่ยว เป็นตะยานกับผู้ญาผู้ยิงมาจะโอ้ยอันตรายเลย เป็นตะยานนะทางนี้บ้านมันห้าง มีแต่ทงหน้ากับป่า บ้านก็บ่ไกลๆเดียวพูน ว่าทางอย่างเงี้ยอยู่เลยทุกคนเลย มีขี้ตุ่มทางนี้เชอะ น้ำยังอ่างกลางทางอยู่ ยะตะขานี่แหละมือหาบ้านนาเล่า ทางเช่นนี้นะ ว่าฝนตกลิ้นไปไม่ได้เลย ทางเนี้ยลีนี่ แถวนี้ป่าไม้หลายๆทุกคนนะ ทางเฮาบ้านบอกไก่ บ้านห้วยเด้อ นี่นะนี่ป่าไม้สองข้างทางนี่ หลายเลยโอ้พระโซนเขานั่นก็หลาย ป่าไม้ไหลทั้งหมดเลยแถวนี้นะ ใครได้แต่ ทางบริญญาปันไดพอไปพอไปได้ทุกคนเลย คันฝนลิ้นโย้ยไปไม่ได้เลยทางนี้นะ อ่าโหน้ำตก โหบ้านเล่าอันนี้นะ โคจมทุกคนเลย น้ำมานี่ก็ถือว่า หลายเลย เฮ็ดซี่บ้านเฮาน้ำหลายทึดทึดอยู่มาเสานี่ป้าตัว เอาตอนนี้ก็ฮอดเขตบ้านเฮาแล้วทุกคนเลย แถวบ้านเฮาแหละนี่นะ ถือว่าไกลและเติบไปกะ แต่เสาพู มาฮอดกะโอตะเวนบ่ายเลยตอนนี้นะ โอ้ป้าละ โอ้เจ้ากำลังแปลงทางทุกคนเลย รถฟอร์ดก็จะล่ม ยามฝนโดนนี้แหละ ลำบากขนาดเลยบ้านเรานะ ว่าไปแต่เช้าเลยทุกคนเลยบ่ายโมงครึ่งพอดีมาเอาทืน อืมถือว่าไกลเติบทางกับมาทางนี้เนี่ย ไปขาไปเชอะทางมันนี่เนี่ยแต่มันโค้งนะ โค้งพูนเกี้ยวขึ้นมาพี่ บัดขามาเขาลัดซื้อมาป้ากำลังมาหอทืนตอนนี้ก็ฮ้อนขนาด จะน้อยหากินข้าวทุกคนเลย จากใดไปเลยเรากินกัน ปลาฮ้อนอะไร มาหาอยู่กินก่อนทุกคนนะ ฝาก็ฮ้องหึมหึมมาอะไรมันนี่นะ อืมหลับสิ้นหมูมันนี่นะ ลาบซีนหมูหมู่บ้านทุกคนเลย ไปบ้านพ่อบ้านดองมามานี่ ได้ซีนมาโลนึง มาให้ลาบกินแรง
เฮ็ดผักหมุนๆไปเลย
เอาได้ ซอยแล้วมาพักพุดหมุนทุกคนเลย โคเอา โคสุกแล้วมาปรุง ลาบชิ้นหมูมันนี่นะ กินแรง โคบัด เชื่อโบงนะ อืมสุกเลยทุกคนเสื้อน้ำก่อน เสื้อน้ำจังหน่อย อืม อืม สุกเอามาปรุงเครื่องมัน
พี่เด้อ
เสื้อโค
พี่เด้ออันอันนี้ก็ดออันอันนี้ให้
มือพัก สุกเลยทุกคนเลยปรุงปลามันเย็นแล้วก็ปรุงเครื่องมัน มันเย็นก่อนยังเอาไปพักแล้วก็มาเพชรโค เออนะมันเย็นจังหน่อย มาซอยหอมก่อนทุกคนเลย หอมแดง อยู่วัดการเขาเจ้าเป่า อันบิกโลโกโกกอยู่ มื้ออื่นในสิได้ เตรียมเฮ็ดบุญห่อข้าวประดับดินทุกคนเลย อยู่วัด ชาวบ้านเฮากับมื้อนี้ก็สิได้ไปหาตองแซวๆ มื้ออื่นก็เขาห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มข้าวหนม ลงปอดบาท ประเพณีบ้านเฮานะห่อข้าวประดับดิน เดินเก้าดับ แล้วก็มีเดินสิบอีก เดินสิบเพ่งห่อข้าวสลาก ทรงนั้นเขาเจ้าสูงฮือผมได้เมื่อวัน ห่อข้าวข้าวสลากเดือนสิบเพ่งนะ จักเขาสูงอยู่บ้านใดดอกปีนี่สูงอยู่บ้านเฮาเลยสูงอยู่จอมหาดหรือว่ามันบึง สองสามบ้านนี่แหละเขาเจ้าสูงฮือ มีลำเซติด นะ เย็นแล้วแหละทุกคนเลยมาปรุงเครื่องก่อน เอามาเพชรเซอร์ ผักกะผักหอมกับหอมแดงโหลด ตัวนี้ข้าวโพด เสือหลายๆตามได้ซอยหัวข่าเสือลาหู แซ่บได้ หมู่บ้านนั่นนี่นะ ไปบ้านพ่อบ้านดอง มือเวทนะ มะนาวกับบิตามีนะโก้ย อืม เอาแซ่บจะไม่มีมะนาวอะไรทุกคนเลย
ใส่โยนไปแล้วบ่โยน
ไปเออ เอามาแบ่งมานี่แบ่งให้ไม่เท่าเลย ลาบซีนหมู โอ้คนหมูป่าเชอะรสชาติมันแซ่บแต่ ซีนมันสีชมๆเฮาไปซื้อมะนาวก็ได้นั่นนะ
ใส่โอนมาบ่
มุกน้อยมากินข้าวนำพี่บ่
จักมันเราอยากกิน จังไหนมันมา
ไปดินทางเรืออะไรกินนี่ มามา เอฟ ซี กินข้าวแรงน้ำเดียวมื้อนี้ลาบชิ้นหมู อืมสมุกน้อยก็ว่ามากินข้าวนำ มาแต่ดินทุกคนเลยจนมาแต่ดินทางเลย กินบ่
อืม
ล้างมือมาอีปึ๊ก คือดับปึ๊ก
กินแล้วเหรอ
มันก็
เพียงว่าไหม
อืม ดูแซ่บแกไหม
แมงไปหายบ่มี
อ้าวไป เอาใบกล้วยก็ไปเจอไม่
จ้ามาเด้อ
อันห้าไม่จับ
อืม
อัน
อืมจ้ะ
เฮ้ยสาวนี่นะมีเจ้า โอ้
ไม่ละ ห้องพักอยู่
จะน้อยๆมันนะ
โอนอันห้าวแล้วก็มันโป่งหะมาแล้วก็เป็นอันนั้นเนาะ
อืม
อันโป่งหะมาเป็นเจ้าป่ะ
อืม
แซ่บเลย หน่วยพวกง่ายนึกว่า
มาแต่ดินเจอนี่นะ
มันไม่ได้
หืม
มันไม่ได้
ไปเพื่อเป็นนี่ ไปเพื่อเป็นนี่ยืน
โยนกูมือไม่โยน
นั่งของหางแมง
หน้าเขา มือเขา
พร้อมเอาไปแล้วเปล่า
ห้องหวาน
เพื่อนมันหมายเอาครับดิ
คือหากระซอย
อืม
บิดคือแล้วมันดิบไปเลยแหละ
ใช่แล้วก็ทุกเจอ เพื่อผู้ห้าง
ต้มแล้วมัน
ต้นหอน
ว่าเดี๋ยวเขากินปั้นนี่ต้มฮอนกินกาแฟเลย
บ่ได้ ทำไม